บ้านโมเดิร์นสไตล์ luxury ผมกำลังพูดถึงบ้านหลังนี้เลยครับ แบบบ้าน P2121 แบบบ้านโมเดิร์น luxu สีเทา 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยรวม 200 ตารางเมตร งบประมาณในการก่อสร้าง 2,800,000 บาท จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะครับ คือธีมการตกแต่งภายนอกทั้งหมดเป็นธีมสีเทาโมเดิร์นทรงกล่องครับ และที่สำคัญก็คือประตูหน้าต่างของตัวบ้านหลังนี้ทั้งหมดใช้เป็นสีดำกระจกใสเขียว ตัดด้วยบัวขอบสีเทา มีความเรียบละมุน การออกแบบภายในของบ้านหลังนี้นะครับ มีการจัดแปลนพื้นที่ใช้สอยออกเป็น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำครับ มี courtyard อยู่ตรงกลางช่วยเพิ่ม airflow ในการระบายอากาศ ห้องนอนจะแบ่งเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆด้วยกัน ก็คือห้องนอนใหญ่ครับ ความกว้างอยู่ที่5คูณ4.5 เมตร และห้องนอนเล็ก 2 ห้อง ความกว้างอยู่ที่ 3.5 คูณ 3 เมตรสำหรับห้องรับแขกของบ้านหลังนี้นะครับ แบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ก็คือรับแขกส่วนกลางอยู่บริเวณส่วนกลางโถงของตัวบ้าน และบริเวณรับแขกแบบส่วนตัว ส่วนนี้จะอยู่บริเวณด้านซ้ายของตัวบ้านครับ ด้านขวาของตัวบ้านทั้งโซนก็จะเป็นโซนที่พักอาศัย ส่วนด้านซ้ายของตัวบ้านก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ Facility ส่วนกลาง ถ้าเราจะจัดปาร์ตี้หรือจัดส่วนต่างๆ ก็สามารถใช้พื้นที่ส่วนกลางบริเวณด้านซ้ายของตัวบ้าน และถ้าหากคุณอยากเป็นเจ้าของบ้านสไตล์แบบนี้ ใช้สินเชื่อธนาคารก็จะผ่อนตกอยู่ที่เดือนละประมาณ 20,000 บาท คุณก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านในฝันหลังนี้ได้แล้วครับ ชอบคลิปนี้กดหัวใจกด save โพสต์กด repost ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าต้องการแบบบ้านแต่ยังไม่รู้จะปรึกษาใคร ทักหาผมช่างหนึ่งโกดังแบบบ้านข้อมูลตาม bio นะครับ